สบายดีครับพี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับผมอยู่ที่ถนนใหญ่นะครับถนนชยางกูลเนาะหนองคายบึงกาฬนะครับแล้วก็วันนี้เฮาอยู่ตรงนี่ปั๊มน้ำมันบ้านทินดุงนะครับเออมาเฮ็ดอีหยังเนาะนะครับอยู่ตรงข้ามกับวัดบ้านทินดุงเนาะวัดพระดุงสุขนี่นะครับเพิ่นมีเต้นรถเปิดใหม่นะครับพี่น้องอ่าเป็นลูกหลานไทยพลพิสัยบ้านเฮาแล้วก็ไปเปิดเต้นรถใหญ่อยู่กรุงเทพสองสาขานะครับวันนี้กลับมาเปิดอยู่บ้านนะครับเพราะว่าอยากให้ไทยพี่น้องบ้านเฮาได้ใช้รถดีๆนะครับคุณภาพดีรถมือสองคุณภาพดีนะครับพี่น้องตอนนี้อยู่ที่ ประหยัดยนต์สาขาพลพิสัยนะครับเป็นสาขาที่สามแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นมีสาขาสองสาขาใหญ่อยู่กรุงเทพเนาะอันนี้มาเปิดกลับมาเปิดอยู่บ้านเกิดนะครับพี่น้องอ้าวนี่นะครับหลายๆคนผ่านไปผ่านมาเห็นว่าเอ๊ะข้างปั๊มปตทประเทศนี่อย่างเพิ่นเป็นเป็นเต้นรถนะครับที่จอดอยู่นี่เต้นรถมือสองนะครับเป็นรถที่คัดแล้วนะครับพี่น้องรับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุนะครับบ่ได้บ่แม่นว่าเอารถอุบัติเหตุมาย่อมแมวเนาะแล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับเจ้กับเฮียเจ้าของแล้วเพิ่นกระใจดีนะครับเฮียเนี่ยเป็นคนพลพิสัยนะครับเออเนาะนี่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 ตอนนี้กำลังอ่าตกแต่งนะครับกำลังเฮ็ด อ่าเต้นนะครับพี่น้องยังไม่ได้เปิดเป็นทางการแต่ว่าเปิดขายแล้วนะครับเปิดขายแล้วแหละแต่ว่าอาจจะมาแล้วยังบ่เรียบร้อยแต่กะเพิ่นกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะนี่นะครับ อ่ามีทั้งรถเก๋งนะครับมีทั้งเก๋ง มีทั้งเก๋งมีทั้งกระบะนะครับ นี่ ราคาจะห้าแสนลงมานะครับพี่น้องจะเป็นห้าแสนสี่แสนสามแสนสองแสนกว่าก็มีนะครับราคาโปรโมชั่นอีอย่างพิเศษหลากหลายเลยนะครับพี่น้องเออเอาเอานี่นี่นี่ผู้ใดที่ว่ามักเปลี่ยนรถดูๆหรือว่าอยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะครับเพราะว่าเพิ่นรับประกันนะครับว่าบ่มีอุบัติเหตุเนาะแล้วก็เป็นรถคุณภาพที่ว่าเขาคัดแล้วนะครับแล้วก็ พร้อมกับนี่พร้อมกับว่ามีบริการหลังการขายนะครับอ่า เต้นนี่เต้นเต้นใหญ่โตเลยพี่น้องที่เพิ่นเองเนาะนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปคุยกับเฮียนะครับ ตอนนี้นี่มาก็คือว่านี่ กำลังเฮ็ดอยู่นะครับอ่า อ่านี่นะครับ อยู่ที่เต็นท์ประหยัดยนต์นะครับพี่น้อง วันนี้กับเพิ่นกำลังเฮ็ดอ่า นี่นะครับ เดี๋ยวมา <laughs> มาเอามาแบบบรรยากาศสดนะครับพี่น้องเออสวัสดีเฮียนะครับนี่เฮียเจ้าของนะครับ
สวัสดีครับผม
นี่เพิ่นเป็นลูกหลานอ๋อเฮียเฮีย
โอ้ไทยไทยไทยบ้านหลวงครับไทยบ้านหลวง
เฮียอยู่ทางวัดหลวงเนาะพี่น้องอ๋อแต่ว่าเอ้าไปเปิดกิจการกรุงเทพ
ครับครับผมไทยไทยบ้านหลวง โอ้สามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีปะนี่
ครับผม
เลยกลับมาเฮ็ดอยู่บ้านโอ
อ๋อนำความเจริญมาให้บ้านเขาครับผมครับครับ
้ ดีครับดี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 อ๋อ นะครับได้เจอได้เจอเฮียได้เจอเฮีย
อ่า ได้เจอได้เจอกันคิดฮอดคิดฮอดบ้านนี้ถึงกลับมาบ้าน
ตัวจริงตัวจริงนะครับ นี่ครับผมครับผมฝากไว้นำด้วยครับด้วยพี่น้องเพัราะว่า
คร บขอบขอบคุณคร
เพิ่นัเอารถดีๆมาให้พี่น้องบ้านเฮาได้ใช้นะครับแล้วก็
บครับผม ครับผมอ่า
รับประกันเลยคุยกับเจกับเฮียแล้วเพิ่นบอกว่า
โอ้สบายใจได้ครับ
เพิ่นบอกว่าบ่แม่นรถมีอุบัติเหตุเด้อเขารับประกันเลย
อุบัติเหตุขึ้นรถครับขึ้นรถครับต้อง
อ่าคือบ่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายนะครับแล้วตอนนี้มีของแถมของแจกอ่า
ครับ ใช่ครับ แนน
อ่าอ่า
อาจจะซื้อรถแถมทีวี
อ่า
อ่าแถมตู้เย็นก็ได้นะเออ
ลองคุยกับเจเพิ่นมีทีวีมีตู้เย็นมีหลายอย่างนะครับพี่น้องเนาะอ่าอ่าค่อยมาติดต่อกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเพิ่นเฮ็ดงานต่อ
ครับผมฮะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวพาชมนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับ นะสบายดีครับยังอยู่ที่ประหยัดยนต์นะครับพี่น้องจะเป็น นี่ โชว์รูมรถมือสองนะครับ จะเป็นโชว์รูมรถมือสองแห่งใหม่ล่าสุดของพลพิสัยนะครับแต่ว่าเป็นเต้นใหญ่นะครับพี่น้องเป็นเต้นนี่เพิ่นเฮ็ดแบบว่าโอ้สวยงามสวยงามนะครับแล้วก็รถมีทุกแบบนะครับพี่น้องมีทั้ง รถเก๋งสี่ประตูนะครับแล้วก็มีรถกระบะสี่ประตูเนาะมีทั้งรถตู้นะครับพี่น้องเออ นี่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 เนาะราคาก็ตั้งแต่ห้าแสนลงมานะครับแต่ว่าเป็นรถคัดพิเศษเลยบ่แม่นรถมีอุบัติเหตุเนาะรับประกันเลยนะครับแล้วก็ อ่า ถือว่าเพื่อนเป็นเต้นใหญ่อยู่กรุงเทพนะครับไปเปิดกรุงเทพสามสิบกว่าปีแล้วแล้วบัดนี้อยากนำความเจริญแล้วก็อ่าอยากนำสิ่งดีๆมากลับมาสู่บ้านเฮาเนาะนะครับเฮียเฮียประหยัดนี่เพิ่นจะเป็นไทยพลอ่าไทยบ้านวัดหลวงนี่แหละครับอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมรถเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับ เพื่อมีผู้ใดที่ว่าอยากจะเปลี่ยนรถน่ะเปลี่ยนรถเพิ่นก็รับเทิร์นนะครับพี่น้องนี่ คือรถนี่เช็คมาแบบสภาพดีๆสวยๆนะครับ มาอู้สีสีแดงงาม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 พี่น้อง อ่า มีแต่คันสวยๆ ก็ราคาตั้งแต่ห้าแสนลงมานะครับพี่น้องแล้วก็จะมีอ่าสี่แสนกว่า สามแสนกว่าสองแสนกว่าก็มีนะครับนี่ เมื่อกี้จะโซนนั้นจะรถเก๋งเนาะมันนี่ก็จะเป็นรถกระบะนะครับพี่น้องเออ มา ตอนนี้จะโปรโมชั่นพิเศษจะเป็นฟรีโอนนะครับแล้วก็จัดฟรีนะครับพี่น้องมันจะจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีนะครับนี่ เดี๋ยวพาย่างชมรอบๆเนาะ อ้าว ก็ ผ่านไปผ่านมาแวะมาเมืองได้นะครับพี่น้องแวะมาเมืองได้นะครับแวะมาชมเมืองก่อนเนาะนี่ เพราะว่ารถแต่ละคันนี่สภาพใหม่นะครับ แล้วก็แล้วแต่ปีนะว่าปีใดราคาเท่าไหร่นะครับนี่ นะครับ โอ้สวยงามสวยงามนะครับ แล้วการรับเทิร์นนำนะครับพี่น้องแล้วเกิดว่าเอารถเก่าเข้ามามามาเปลี่ยนเป็นรถจากเต้นเพิ่นเพิ่นก็รับเทิร์นให้ราคาพิเศษนะครับให้ราคาสูงเลยนะครับ นี่ โอ้คันนี้สวยมากเลย งามงามงาม รถตู้ก็มีนะครับพี่น้องจะเป็นรถตู้นะครับอ่า หรือว่าถ้าเราอยากได้รถอีหยังพิเศษ ลองกลับมาบอกมาคุยกันได้นะครับเพราะว่าเพิ่นมีเต็นท์ใหญ่อยู่กรุงเทพนะครับสองสาขานะครับพี่น้องร้านนี้กลับมาเปิดเป็นสาขาที่สามเนาะกลับมาเฮ็ดอยู่พลพิสัยบ้านเฮานะครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องไทยบ้านเฮาได้ใช้รถดีๆคุณภาพดีราคาบ่แพงนะครับพี่น้องตอนนี้โปรโมชั่นนี่มีทั้งอ่าตู้เย็นทีวีนะครับแบบของใช้ไฟฟ้าอย่างดีเลยชิ้นใหญ่ๆเลยนะเออ นี่นะครับ อ่า อยู่ที่เต็นท์ประดับประหยัดยนต์นะครับประหยัดยนต์เนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นสาขาที่สามนะครับสาขาพลพิสัยบ้านเฮานะครับ อ่าอยู่ที่ประหยัดยนต์นะครับพี่น้องนี่นะครับ แล้ววันนี้ก็ มีลูกค้ามีไทยบ้านเฮามาเมืองรถเนาะนี่นะครับเพราะว่า หลายคนซื้อไปแล้วก็โอ้ตัวมาเปลี่ยนรถร้านไหนตัวมาซื้อร้านไหนก็มาออกอยู่นี่ก็บอกบอกต่อๆกันมานะครับมาเนาะแล้วก็เพิ่นรับประกันนะครับนี่ รับประกันหลังการขายนะครับแล้วก็รถทุกคันนี่บ่มีอุบัติเหตุนะครับเพิ่นการรับประกันเลยการันตีเข็มไม้แท้นะครับแล้วก็อยากได้อ่า อยากได้ข้อมูลตรงไหนก็สอบถามกับพนักงานของเขาได้เลยนะครับที่ประหยัดยนต์นะครับหรือว่าหลายคนมีรถ แต่ว่าส่งบ่ไหวอ่าก่อนจะสึกยึดกับเพิ่นว่ามาลองมาปรึกษาเพิ่นก็ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นรับซื้อนะครับและมีทางออกทางไหนที่ว่าจะซอยกันได้เนาะนะครับเพราะว่าเจกับเฮียเพิ่นใจดีแล้วก็เข้าใจไทยบ้านเฮานะครับอ่าอยากให้ได้ใช้รถดีๆนะครับแล้วก็รถคันไหนที่ว่า อ่าอาจจะมีรถเก๋ง แต่ว่าบ่ใครได้ใช้ประโยชน์ก็มาเปลี่ยนเป็นกระบะก็ได้นะครับเออเพื่อได้ขนของอย่างรถคันนี้นี่เพิ่นก็แนะนำว่านี่คันนี้นะคันผ่อนอีหลีจัดแล้วนะครับกับประมาณเดือนละ สามสี่ พันกว่าบาทเนาะแล้วก็ ถือกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์แพงๆนะครับพี่น้องแล้วบัดนี้รถคันนี้นี่มาพร้อมนี่ นี่นะครับสองคันนี้จะเป็น เออ มาพร้อมกับนี่ตัวถังด้านด้านหลังเลยนะครับ นี่เป็นเหล็กอย่างดีเนาะนะครับ นี่นะ อ่า เราสามารถเพื่อนก็บอกว่านี่สามารถเป็นรถร่วมวิ่งคู่กับเคอรี่ก็ได้นะครับ เข้ากับเคอรี่กับมีรายได้เพิ่มอีกเนาะนะพอหลายๆคนถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อรถ แต่ว่าให้รถพาหาเงินนำเออมันจะได้ผ่อนโตมันเอง หรือว่าทางนี้เป็นรถกระบะ กับ เป็นรถตู้อย่างนี้นะครับเออ รถกระบะเขาก็ได้ใช้ขนของขายของเนาะอ่าหรือว่าถ้าเป็นรถตู้ก็นี่ ไปแล่นรับส่งนักเรียนหรือว่า เป็นรถตู้ที่จะนำเที่ยวรับจ้างทั่วไปสินะครับอ่า ก็จะมี คุณประโยชน์หลายๆอย่างเนาะรถนะครับอ่าซื้อมาแล้วก็บ่แม่นว่าขี่โก้อย่างเดียวเนาะให้ได้ใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าหลายคนถ้ามีรถคันแรกแล้วนะครับ เคยใช้แล้วแล้วบัดนี้ก็ จะรู้แล้วว่าควรจะตัวเองจะเหมาะกับรถเก๋งหรือว่าเหมาะกับรถกระบะหรือว่าเหมาะกับรถแบบใดนะครับ นี่ มีหลากหลายอย่างนะครับ พี่น้องลองเข้ามาเมืองได้นะครับ ที่ประหยัดยนต์นะครับ เพราะว่าผ่านไปผ่านมาเพื่อนก็บอกว่ามาแวะแวะมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ นี่ ซูซูกิน้อยก็มีนะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปก็จะมีอ่าต่อพรบต่อประกันภัยนะครับ พี่น้อง ต่อไปเนาะแปลว่าเป็นครบวงจรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังตกแต่งโชว์รูม อ่านะครับ นี่ นะ มีเบอร์ติดต่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อผู้ใดอยาก สอบถามรายละเอียดอหย่างต่างๆนะครับอ้าว นี่จะเป็น ประหยัดยนต์นะครับ รับจัดไฟแนนซ์นะครับ ปิดบัญชีไถ่ถอนรถยึดนะรับต่อภาษีรถยนต์ ต่อพรบทำประกันภัยทุกชนิดนะครับ โดยตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับ พี่น้อง อ่า นี่ที่ประหยัดยนต์นะครับ สาขาพลพิสัยครับ